อยู่สนามบินแล้ว
โล่งมากคนน้อยมาก มีคำถามมาถามก็คือ สังเกตยังไงว่าจะได้รู้ว่านกตัวไหนคือนกตัวผู้นกตัวไหนคือนกตัวเมีย เฉลยนั่นก็คือนกตัวผู้ก็จะกินหนอนตัวผู้นกตัวเมียก็จะกินหนอนตัวเมีย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ไม่รู้อ่ะเพราะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ บีบีต้องถามว่า บีบีต้องถามเขาว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าหนอนตัวไหนคือหนอนตัวผู้แล้วหนอนตัวไหนคือหนอนตัวเมียเขาก็จะตอบว่าผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องหนอน หนอนที่ตื่นเช้าก็จะเป็นอาหารของนกที่ตื่นเช้าเอ้ยนกที่ตื่นเช้า ช่างมันเถอะ
ยังเช้าอยู่อะเนาะ
ตามมาเลยจ้า
ตอนนี้อากาศเป็นไงครับ
ตอนนี้อากาศแบบ อากาศที่เข้าจมูกอะอากาศดีนะแต่คือแดดก็คือร้อน ยังร้อนอยู่ ค่ะ ก็คือ
เฮ้ยตรงนี้สวยนะ
เฮ้ยถ่ายรูปตรงนี้ไหม
เออ
โอเคจบคำว่าแค่เพียงแค่นี้
มาดูคนนี้กันนะครับว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า อร่อยไหม แท่งต้อง5 บาท สมใจอยากนะฮะสดชื่นยัง
อ้าว ละลายแล้วอ่ะ
ละลายไม่เท่าใจผมหรอกครับ
ไอ้ยะ 3:05ก็คือ อากาศดีแต่ว่าแดดก็คือแรงมาก ยังหาที่สูงไม่ได้เดินไปก็ต้องหลบจักรยานไปด้วยนะทุกคน
กินเลยไม่ได้ กินได้
ฮะ
เอาดิ
แต่กลัวมันอิ่มอ่ะ
อิ่ม แล้วเราจะกินอะไรอีก
แบบ อยากกินเล่นๆเนี่ย
ก็เอามาไม้หนึ่งก่อน
เอา
กิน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  กิน
ร้อนมากเลย
เป่า
โอ้ย
อยากรับบทคนปากเหม็นมั้ง ฮะ อยากรับบทคนปากเหม็นมั้ง
ทำไม
เป่าไหม หืม เป็นไง
ไม่ค่อยกิน
ไม่เค็มเหรอ เอามือเขาไปป้าย
ก็
อร่อย กินไปกินมาเค็มดี
กลายเป็นตุ๊ตุชินจัง
กินมั่ง
มีกระสนด้วยนะ
เอาปะ เอากุ้งไม้เล็กเนี่ยครับ แล้วก็เอาเนี้ยตัวเล็ก
มันดู
จะมาลองกิน กุ้งเสียบ
ดาดา ลืมถอดแมส
เป็นไง
เค็มๆ
คิดว่า
มัน
ก็อร่อย
กรอบๆแปลกๆ มัน
ก็กินได้ทั้งหนวดเลย
เอ้ย หัวยังอยู่
คนแพ้กุ้งนะครับ คนแพ้กุ้ง
เออลืมไปเลย
ต่อไปชิมปู
อุ้ย อุ้ย น้องยังไม่ตาย
ปูเป็นๆทั้งตัวเลย
ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
โอ้โห ทั้งตัว
อือหือ
โอ้แต่กรอบนะ
อืม
เสียงกรอบอยู่นะ
อือหือแข็งเวอร์
รสชาติเป็นไง
ผมใช่ ตอนแบบเปลือกปูอ่ะ
ไหนกินมั่ง เหมือนกินเปลือกปู
เหมือนกินดินกินทรายอ่ะ
แต่ก็เค็มๆกรอบๆอร่อยดี รอสักไม้หนึ่ง เอาไม้หนึ่งเหรอครับ
ไข่ปลาหมึกยัดไส้
เป็นไงครับ รสชาติ
ไข่ปลาหมึกอ่ะ
มันคือไข่ปลาหมึกเหรอ ไม่ใช่ มันคือไข่อะไรก็ไม่รู้
ไข่ปลาหมึก
จริงเหรอ
ปลาหมึก ปลาหมึกยัดไข่ดูแล้ว ปลาหมึกยัดไข่
อีกคำหนึ่งป้อนหน่อย มันก็คือไข่ไก่แหละ
ไปต่อ ไปต่อเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกข้างหนึ่ง
ยัดไส้
ของรีสอร์ท ตามมาเลยค่ะ
เห็นปะ เสียงเขาเพราะเนาะ
บาทจ้า
เหยาะเหยาะพริกไทย โอ๊ยโทษนะครับโทษครับ จ่าย20ตังไปไหน
จ่ายไปยัง
ตังไปไหนเอ่ย
ตังค์หมดแล้วเหรอ
อ่ะ
ป้าคะ
นี่ครับ ใส่ไปก็ดีนะ
ใส่ถุงก็ได้ อันนี้หนูฝากทิ้งได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วไป เฮ้ยร้านนี้ที่ดังๆขอซื้อหน่อย เฮ้ยแต่เราอยู่หลายวันนี่หว่า ซื้อไปลองสักถุงหนึ่งดูก่อน มันต่างกันไงครับ
อันนี้จะแก่กว่า
อันนี้แก่กว่าแล้วนั้นอันนั้นนิ่ม อันนั้นถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถุงละ100ครับ
อ๋อ
สามารถถ้ายังไม่เปิดสามารถอยู่ได้30 วันนะครับถ้าแบบนั้น
อันนี้รสใบเตยเหรอครับ
แบบนี้30 วัน
อันนี้ใบเตยป่ะครับ
ใบเตยครับ
อ๋อ เอาไหนดี อันนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้ถ้าไม่เปิดอยู่อย่างนี้นะคะ จะอยู่ได้ไม่เกิน
เอาใบเตยห่อหนึ่งครับ
เอาใบเตยห่อ
ประมาณ5 วันเอาเข้าตู้เย็นได้เลย
ฮะ ออกเลย
เอามาห่อเดียวก่อนครับ
คนละครึ่งใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ของทำไมนะ
เจ้าของเขาเพิ่งเรียนจบมาเลยมาทำ
ที่ที่เราพักกันนะ
เขาก็เลยมาทำรีสอร์ทที่บ้าน ตั้งแต่เด็กอ่ะคือเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เลยเหมือนกับไปเรียนกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาที่เชียงคานมาทำกิจการที่พักรีสอร์ท
อ่า
แต่ไม่ได้ถามเขาหรอก
เราได้ยินมาจากไหนอะ
เขาคุยกับตัวข้างหลัง
ทำไมได้ยินขนาดนั้นนะเขายังได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
เราหูผึ่งก็ดูหูหนูดิ หูหนูกลาง
เล่นตัวเองทำไมอะครับผม อืมอืม กินนมแก้เขินแหละ <laughs> จริงๆอะไม่ได้อยากกินหรอก